นวัตกรรมเกิดจากอะไร นวัตกรรมเกิดจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และเราหยิบมาแล้ว tailor-made เป็นของเรา อันนี้เราก็เรียกว่านวัตกรรม เรียนจบปริญญาตรีนะฮะการเงินการธนาคารมา พื้นฐานจบ Finance มา หลังจากนั้นเนี่ยไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่มหาลัย Exeter ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Economic ก็จังหวะไม่ได้ไปเรียนนะครับพอดีคุณพ่อนะฮะก็ผ่าตัดหัวใจ คุณแม่ก็เลยถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้ว พี่สาวไปอยู่อเมริกาหมด คุณได้ยังไง ผู้ใหญ่ทักนะฮะเราก็เลย เข้าใจว่าโอเคถ้าเราไปก็คงไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนแก แล้วก็พ่อแม่อะไรเงี้ยไม่มีก็เราก็เลยเปลี่ยนใจก็ไม่ได้ไปเรียน ก็กลับไปช่วยงานที่บ้าน ก็มาทำตำแหน่งแรกก็จัดซื้อเลย ดูเรื่องวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ดูคำนวณราคาค่าก่อสร้างอะไรเงี้ยต่างๆ ก็โอเคก็ได้ประสบการณ์ไปอีกแบบหนึ่งได้ไปเรียนรู้กับวิศวกรนายช่างใหญ่อะไรพวกนี้ที่เป็นลูกน้องคุณพ่อ ตอนอายุยี่สิบห้าเราก็สร้าง develop โครงการเสร็จเสร็จปุ๊บพี่สาวกลับมาพอดี มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ hospitality โรงแรมอะไรเนี่ยเราก็เลยเฉยๆ แล้วไม่ได้ challenge ผมละพอดีจังหวะนั้นเนี่ยในปีนั้นนะปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ช่วงก่อนต้มยำกุ้ง crisis นะยุคนั้นนี่เจ้าสัวล้มหมดถล่มหมดเลย จังหวะเปิดบริษัทฝรั่งก็เข้ามา take over ไง บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand Mercedes-Benz Thailand มากันเต็มเลยตอนนั้น เราก็เลยไปสมัครตอนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปี สองพัน เขาอนุญาตให้เราเปิดก็ช่วงนั้นนะก่อสร้างพอดีนะครับเราก็ได้รับความไว้วางใจจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ครั้งแรก ก็เริ่มจากธุรกิจนั้น เราก็ไปขอเงินคุณพ่อมา ยี่สิบ ล้านบาททำไป สาม เดือนมันขายดีอะคือตอนแรกเราคิดกันว่าเดือนหนึ่งมี สามสิบ วัน เราก็จะขายวันละคันเว้นคัน ก็เดือนละเท่าไหร่ บี เอ็ม สิบห้า คันมันก็เยอะนะในความรู้สึกผมขาย บี เอ็ม ได้ทุกวันวันละคันเว้นคันคิดแค่นั้นคิดแบบเด็กๆอ่ะอายุยี่สิบหกนะฮะก็ทำไปก็ทำไปเฮ้ยมันขายดีไว้ไม่ขายวันละคันเลยเว้ยเดือนปีสามร้อยกว่าคัน ปีแรกผมจำได้ผมขายไปสามร้อยสามสิบสามคัน เปิดโชว์รูมวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จำได้เลยย้ายรถเข้าโชว์รูมวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็ถึงสิ้นปีเราก็ขายไปสามร้อยสามสิบสาม ซึ่งพอเราเปิดไปได้สามเดือนปั๊บเนี่ยเงินยี่สิบล้านเนี่ยมันเอามามามาลงทุนก่อสร้างเช่าที่เขาแล้วก็ลงทุนก่อสร้าง ไม่พอเงินหมุนเวียนไม่พอไง working cap อ่ะเพราะว่าพอช่วงธุรกิจต้มยำกุ้ง crisis เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยระบบเครดิตมันยกเลิกหมดแล้ว คือมันไม่มีฝรั่งมันได้ยินเจ้าสัวล้มยังล้มเลยอ่ะฝรั่งมาก็ไม่มีระบบเครดิตนะก็เงินสดหมด คุณต้องไปหาวงเงินมาซื้อเองอ่ะไปกู้กับแบงก์มามาซื้อเขาเองอ่ะมันก็ไม่พอเพราะเราเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คิดไม่ลึกพอเรื่อง working cap ดันไปขายดีแทน ก็ติด เงินก็ติด ก็ต้องกลับไปบอกพ่อขอมายี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเนี่ยไปวางกับพวกสถาบันการเงิน เพื่อได้วงเงินเพิ่มขึ้นนั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจของเรา เอ็ม จี ซี Asia นะฮะหรือที่เราเรียกกันว่า Millennium Group Corporation Asia เนี่ย ก็เราเริ่มตอนปี สองพัน นะครับก็คือช่วง Millennium Millennium Year หรือ วาย ทู เค นะครับในวันนั้นเนี่ยก็ผ่านมา ยี่สิบสอง ปีนะครับเราอยากให้มอง ยี่สิบสอง ปีเนี่ยออกเป็น สาม ส่วนนะครับส่วนแรกนี่ก็คือช่วงในเรื่องของ Organic Growth ในช่วง สิบ ปีแรกนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยในช่วงปีที่ สิบ ถึงปีที่ สิบห้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงของ expansion growth ก็คือเราขยายค่อนข้างเยอะในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ถ้าดูจากไทม์ไลน์ของใน เอ็ม จี ซี Asia นะครับในช่วงปี สองพันสิบหก เป็นต้นไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นช่วงของการ Synergy Growth นะครับคำว่า Synergy แน่นอนว่าจะต้องเกิดคำหนึ่งเกิดขึ้นหรือที่ต้องเห็นภาพก็คือเรื่องของ Ecosystem นะครับซึ่งใน Ecosystem ของ เอ็ม จี ซี Asia เนี่ยนะครับเรา positioning นะครับในกลุ่มของเราเนี่ยก็เป็น หนึ่งในผู้นำนะฮะค้าปลีกยานยนต์ทางด้าน Lifestyle Mobility นะครับโดยที่เรามีลูกค้าเป็นศูนย์กลางแล้วก็ขับเคลื่อนนะฮะด้วยนวัตกรรมในส่วนของ Ecosystem ของ เอ็ม จี ซี Asia นั้นนะเรามีอยู่ส่วนสี่ส่วนธุรกิจหลักๆนะครับธุรกิจแรกนี่ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ก็เราก็เป็น partner กับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกครอบคลุมทุก segment ส่วนที่สองคือธุรกิจบริการหลังการขายนะครับซึ่งจะต้องมาควบคู่กับสินค้าที่เราขายก็คือยานยนต์ทั้งหมดส่วนที่สามก็คือธุรกิจที่เป็นอีกทางเลือกให้ลูกค้าทั้งบุคคลทั่วไป แล้วก็ทั้งองค์กรนะครับก็คือในส่วนของธุรกิจ Fleet Operating Lease หรือรถเช่าแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยธุรกิจหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับก็คือการเดินทางก็คือ Sixt นะครับซึ่งเราได้รับเป็นตัวแทนธุรกิจส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่เราเชื่อว่าในอนาคตนะฮะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะสร้างอัตราการเติบโตให้กับกลุ่มนะครับก็คือในส่วนของธุรกิจสามส่วนนะฮะในส่วนของการเงินนะครับเราได้มีการ เจ วี ร่วมทุนกันระหว่าง เอส ซี บี เอ็กซ์ กับ เอ็ม จี ซี Asia ของเรานะครับซึ่งเราได้จัดตั้งนะครับบริษัทชื่อ Alpha X นะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง leasing เช่าซื้อการจำนำรถและเรือต่างๆนะครับในกลุ่ม Luxury Segment นะครับส่วนที่สองคือธุรกิจประกันภัยนะครับเริ่มจากเอ่อ Maxi Broker Insurance นะครับเรา merge กับบริษัท Howden นะครับที่อังกฤษก็เลยเรียกว่า Howden Maxi Insurance Broker แล้วก็ธุรกิจส่วนสุดท้ายในส่วนที่สามก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ Innovation นะครับซึ่งดำเนินการอยู่ภายใต้บริษัท ไอ ทเวนตี้โฟร์ นะครับคำว่า innovation ก็มีทั้งเรื่องบุคลากร training มีทั้งเรื่องดิจิทัลนะครับหรือ tech ต่างๆนะครับรวมไปถึงธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง Data Center แล้วก็ ไอ ที ทั้งหมดนะก็จะอยู่ในส่วนของเรื่อง innovation อันนี้ก็คือภาพกว้างๆ Eco เราก็จะต่อแล้วก็วิ่งไปตามที่ผมพูดใน สี่ กลุ่มธุรกิจนี้อย่างครบและสมบูรณ์ หรือย้อนกลับไปที่ผมพูดเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของ Synergy Growth การ Synergy คือการให้ความร่วมมือกันทางธุรกิจ ในทุกๆด้าน ทั้งในเรื่องของระดับเชิงนโยบาย ทั้งในระดับของฝ่ายบริหาร ทั้งในเรื่องของธุรกิจ ทั้งในเรื่องของต้นทุนการบริหารงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันได้ทำงานเริ่มทำงานกันอย่างลงตัว นะครับ ก็ทำให้เราได้เกิดขีดความสามารถทางการแข่งขันทางธุรกิจได้เป็นอย่างดี ก็จึงเป็นที่มาของคำตอบสุดท้ายก็คือในเรื่องของ Quality ธุรกิจคุณภาพการดำเนินธุรกิจ ก็คือมีผลกำไรที่เติบโตขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไอเดียมาจากไหนนะฮะ ก็ทำมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะ ก็ทำมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว แล้วก็ได้สัมผัสกับลูกค้า เรามี customer engagement คือผมไปเจอลูกค้าผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็เจอลูกค้าแบบคนทำงานผู้ใหญ่เยอะ แล้วก็เจอวัยรุ่นก็เยอะ แล้วเราก็เห็นวิวัฒนาการหลาย ๆ อย่างของเขาเติบโตมาเนี่ยยี่สิบสอง ปีเนี่ยก็ขายรถเจอลูกค้ามาตลอดแหละ คืออย่างยุคผมเรียกอย่างนี้ Baby Boom กับ Gen X จะยึดติด ยึดติดในความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ถูกไหมฮะ รถก็ไม่เช่า ฉันต้องรถของฉัน อะไรเงี้ย ซื้อต้องซื้อสดใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องของยุคด้วย Baby Boom Gen X พอผมเจอพวก Gen Y เขาวิธีคิดเขาเปลี่ยน แต่ธุรกิจเรายังไม่เปลี่ยนตามเขา ซึ่งเขาจะเป็นคลื่นขึ้นมารุ่นใหม่นะ คือวิธีคิดมันก็หลากหลาย นะครับ เราก็ดีไซน์ธุรกิจตรงนี้จากประสบการณ์ที่เราเหมือน journey ผมอะนะ เจอเดินไปแล้วก็เจอไป แล้วก็ได้มีพันธมิตรระดับโลก ได้เจอผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์ระดับโลก ได้เจอ regional perspective นะครับ แล้วก็ได้วิธี landscape ของพวกบริษัทระดับชั้นนำข้ามโลก พวกนี้ผมก็เจอเยอะ เขาก็อยากมาเป็น partner กับเราก็มีมาคุยมาจีบผมก็มีเยอะ ผมก็ถามมาทำไมมาคุยกันอะไรเงี้ยเราก็คุยไป ซึ่งเราก็ได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มา tailor-made นวัตกรรมเกิดจากอะไร นวัตกรรมเกิดจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และเราหยิบมาแล้ว tailor-made เป็นของเรา อันนี้เราก็เรียกว่านวัตกรรม